อาสมศรีเนนถ้ารู้ข่าวช่วยทุกครั้งมีคนที่เดือดร้อนเนี่ย2 ล้านกว่าคนคิดดูว่า2 ล้านกว่าคนเนี่ยโยมกินข้าววันละ2 ล้านคนเงินทองที่โยมมาทำบุญเนี่ยเงินไปล่วงหน้าแล้ว100,000ของตามไปอีกฟักทองนี่โยมที่เขาถูกรางวัลที่1อ่ะเขาเอาฟักทองมาถวายตันหนึ่งฟักทองตันหนึ่งก็ลงใต้เลย
อีกหนึ่งวาระที่เราจะต้องระดมความช่วยเหลือกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผู้ประสบมหาอุทกภัยใหญ่ทางภาคใต้นะครับ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาสำคัญนะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ลงไปในพื้นที่ในช่วงของน้ำท่วม แต่ช่วงน้ำลดก็ต้องให้ความสำคัญ นั่นคือการฟื้นฟูนะครับ พระอาจารย์ราชันอริโยนะครับ และอาสมฤาษีเนโดยมูลนิธิพลังพุทธคุณ ร่วมกันฟื้นฟู พี่น้องที่ประสบมหาอุทกภัยทางภาคใต้นะครับ
เราจะนำความสุขจากสำนักปู่ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณ ไปช่วยผู้ที่มีความทุกข์ที่อำเภอหาดใหญ่ เราจะไปตั้งโรงครัวโรงทานอยู่ที่วัดเกาะเสือในตลาดเลยวันที่ 1 กับวันที่ 2 และวันที่ 3 นั้นเราจะไปอยู่ที่ศาลเจ้าควนลัง ซึ่งของที่เรานำไปก็มีไข่ไก่ มีข้าวสารน้ำแดงปู่ฤาษีเนร มีนมมีขนมปัง มีปลากระป๋องก็ข้าวของเยอะแยะเลยประมาณ 18 ตันนะเราก็ไปร่วมบุญกันในครั้งนี้
เป็นเรื่องปกติของมูลนิธินะที่เราทำกันประจำอาสมศรีเนนถ้ารู้ข่าวช่วยทุกครั้งครั้งนี้ก็หาดใหญ่สงขลาเนี่ยคือแค่เรามองว่าน้ำมันท่วมไปวิดบ้านเนี่ยเราก็แหมจิตใจหดหู่แล้วนะที่หาดใหญ่มีคนที่เดือดร้อนเนี่ย2 ล้านกว่าคนคิดดูว่า2 ล้านกว่าคนเนี่ยโยมกินข้าววันละ2 ล้านคนเนี่ยคนที่ไปช่วยเนี่ยมันไม่น่าจะเพียงพอดังนั้นเนี่ยเราก็ยื่นมือไปเล็กๆน้อยๆฟักทองข้าวสารน้ำแดงข้าวสารนี่ก็เอาไป1,000 ถุงนะถุงละ5 กิโลอ่ะก็ได้ก็ 5,000 กิโลนะฟักทองนี่โยมที่เขาถูกรางวัลที่1อ่ะนะเขาเอาฟักทองมาถวายก่อนวันที่เราจะไปบริจาคเนี่ย 4-5 วันเองอ่ะเอามาถวายตันหนึ่งฟักทองตันหนึ่งก็ลงใต้เลยน้ำแดงอีก1,000 แพ็คไม่ได้ไปแค่ของนะโยมนะเงินทองที่โยมมาทำบุญเนี่ยเงินไปล่วงหน้าแล้ว100,000ของตามไปอีกอนุโมทนากับญาติโยมนะที่มีโอกาสเดินทางมาสมฤาษีเนนนะไม่ว่าจะเป็นฟักทองข้าวสารน้ำแดงที่โยมมาถวายไว้นะฉันก็ทำตามจุดประสงค์ที่โยมตั้งใจแล้วนะยังไงก็แล้วแต่นะโยมนะที่ประสบภัยก็อาสมฤาษีเนนท่านพระอาจารย์ราชันเป็นกำลังใจให้นะโยมนะร่วมด้วยช่วยกันแล้วขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยนะทั้งประเทศนะที่เดินทางไปช่วยเหลือนะจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ขอบพระคุณสำหรับน้ำใจทุกท่านนะทุกท่านที่ประสบภัยอยู่ก็อาสมฤาษีเนนเป็นกำลังใจให้จ้ะ